น้อยมีเรื่องเล่าค่ะ วันหนึ่งนะคะ มี คนไข้คนหนึ่งนะคะ นามสมมุติว่ามอนะคะ มอได้เข้ามาหาน้อยนะคะ แล้วก็มาคุยในเรื่องของชาวบ้านนะคะ ต่างวิพากษ์วิจารณ์วิจารณ์นะคะ ว่ามอเองเนี่ยนะคะ มีสามีหลายคน เออ สัมสอนหรือเปล่า หรืออะไรยังไง ต่างๆนานานะคะ ซึ่งเธอเองนะคะ ทั้งเล่าทั้งน้ำตาแบบซึมไหล แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือนะคะ ส่วนหนึ่งของเราเองนะคะ เราตั้งใจฟัง แล้วก็เคารพในการพูดการตัดสินใจของเขาค่ะ เขาได้บอกประโยคหนึ่งที่ทำให้น้อยเองฟังแล้ว รู้สึกว่ามีความสุข และอยากบอกต่อทุกคนค่ะ นั่นก็คือมอบอกว่า ตัวของมอเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคู่ชีวิตหลายคน แต่ผู้หญิงหลายๆคนไม่ได้อยากที่จะมีคู่ชีวิตในเวลาเดียวกัน สอง สาม สี่ นะคะ แต่เลือกที่จะคบทีละคน พอไปกันไม่รอด เธอก็หยุดแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งเธอได้เล่าว่าวันเนี้ยนะคะ ถึงแม้ว่าเธอจะมีผู้ชายเข้ามาในชีวิตหลายคน แต่ส่วนหนึ่งที่เธอเลือกก็คือลูกนั่นเองนะคะ เธอไม่เคยทิ้งลูกไปไหนนะคะ แม้จะออกไปทำงานนอกบ้านบ้างนะคะ แม้ว่าจะไปทำงานต่างพื้นที่บ้าง เธอก็ส่งเงินมาให้ลูกนะคะ ได้มีค่าอาหาร ได้มีค่าเล่าเรียน ส่งมาให้พ่อแม่ที่อายุมากนะคะ ที่จะดูแลลูกๆ และวันนี้เธอก็ตัดสินใจที่จะมาเลี้ยงดูลูกด้วยตัวเองค่ะ แล้วเห็นไหมคะว่าวันนี้เธอเป็นคนที่มาเล่าในความทุกข์ที่มี และในขณะเดียวกันนะคะ เธอได้เล่าถึงความดีงามที่มีในตัวของมอเองนะคะ นั่นเขาเรียกว่าคุณสมบัติที่ดีๆที่มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกคนค่ะ ในคุณสมบัติดีๆที่มีอยู่ในตัวของทุกคนนั้น บอกเลยว่าเราเองทุกคนนะคะ มีคุณสมบัติที่ดีๆติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ความรักนะคะ ความรู้จักการดูแลเอาใจใส่ต่อผู้อื่นนะคะ ความเห็นอกเห็นใจ ความรู้สึกจริงใจ ความรู้สึกผูกพัน การมีสัมพันธภาพที่ดีนะคะ ซึ่ง ต่างๆเหล่านี้แต่ละคนคุณสมบัติแห่งความดีมีหมดค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะแตกต่างกันด้วยการเลี้ยงดูนะคะ สภาวะแวดล้อมหรือหลายๆคนนะคะ อาจจะแตกต่างกัน เมื่อเราเจอสภาวะแวดล้อมที่มันย่ำแย่นั่นเองค่ะ เขาถึงได้บอกว่าวันนี้ถ้ารู้สึกย่ำแย่นะคะ อย่าลืมที่จะมองหาความดีงามที่เรามีอยู่ หรือคุณสมบัติดีๆ ในวันนี้เรามีอะไรบ้างนะคะ ที่ทำให้เราได้มองเห็นเป้าหมายในชีวิตนั่นเองนะคะ ถ้าคุณสมบัติดีๆที่มีอยู่นั้น มันทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจ แม้จะเจอปัญหาอุปสรรคมากมายขนาดไหนก็ตามนะคะ น้อยก็เชื่อมั่นว่าทุกคนจะผ่านไปได้เหมือนมอค่ะ วันนี้นะคะ เป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริงนะคะ ของคนที่มาคุยกับเราเองนะคะ วันนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่า ฉันมีชีวิตที่ย่ำแย่กว่ามอซะอีก ฉันมีชีวิตที่ย่ำแย่กว่าคนที่พูดอยู่นี่เสียอีกนะคะ ตรงนั้นเราวัดกันที่ไหนคะ ในเรื่องของสิ่งที่เราเจอในสภาวะเหตุการณ์ต่างๆ ที่แต่ละคนเจอนะคะ วันนี้พรุ่งนี้อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่สิ่งดีงามที่เรามีอยู่นะคะ จะทำให้จิตใจของเราเข้มแข็ง จะทำให้เรารักตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ ถ้าวันนี้คุณจะเป็นมากกว่ามอ หรือเป็นน้อยกว่ามอ หรือไม่มีสภาวะแบบที่มอเป็นเลย แต่คุณเลือกที่จะเห็นคุณค่าของตัวเอง เห็นความดีงามในชีวิตเราที่มีอยู่ เราจะมองเห็นเป้าหมายที่ชัดเจน และตัวเราเองจะยังคงคุณค่านะคะ ในทุกสภาวะค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข Mindfulness Happy Life Happy Thailand ค่ะ